ครับวันนี้เสียงผมจะเบาหน่อยนะไม่แปลกครับ
แต่
นี่ครับ
คิดว่าครับคิดว่าดีกว่าอันแรก
ศูนย์ศูนย์กับตีหนึ่งแล้วครับผม
ใหญ่ขึ้นแบบ
ก็ไม่แปลกครับที่
เร็วขึ้นด้วย
เสียงจะเบานะ
กระดานใช้ไป
วันนี้เหมือนเดิมนะ
สลับกันอยู่สำคัญเลยก็คือเราต้องดู
เดี๋ยวอัดเสร็จเดี๋ยวผมจะตัดเลย
แมวนอน
อือหือ
แค่แมวนอนตอนที่
อุ้ยทุกคน
มาดูกันว่าที่ตอนนี้
โอ้
ลงไปเรื่อยๆจะได้ ผลหนึ่งประมาณเก้าล้านนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ใช่ผลยักษ์
ไหนต่ำสุด อืม ต่ำสุดนะ zero หกอืม
ตอนนี้
zero หกครับ
สติงเกอร์พี่หมดแล้วนะก็คือผลลัพธ์
ครับเจ็ด อืม
ทำได้
ดีกว่าบนบัตรซ้ำแน่นอนครับ
นี้น่าจะใหญ่ที่สุด
ผม
ราคาเดิมมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบ
อืม แถมดีสุดด้วย
ผลละสิบเจ็ดล้าน
กันครับ
สิบเจ็ดล้านเลยแล้วก็ติดยูวิทไปด้วยนะ เดี๋ยว
เกิดที่หนึ่ง
ปล่อยผลนี้
จะเลือก
เพจเยอะๆสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูราคาอีกทีนึงตอนนี้เริ่มทำแล้วครับสติงเกอร์หมดหมดทุกตัวตอนนี้ก็ปล่อยพวกดิสโก้บีแล้วก็มังกรนะครับเพิ่มสถานะให้กับผลเหล่านี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีตอนที่มันเริ่มติดสถานะนะครับว่าราคาจะอยู่ประมาณไหนแต่พี่คิดว่าแพงแน่นอนแพงกว่ามูนเมลอนที่เราลบทิ้งไปแน่ๆถึงแม้ว่าขนาดของผลมันจะใหญ่ไม่เต็มที่ก็เถอะ
อืมอืม นะ เออ อืม
อ่ะมาอีกทีเลยครับตัดมาให้ดูเลยตอนนี้ที่รอไปสักพักใหญ่ๆนะครับมาแล้วนี่ก็คือ Bone Blossom ของเรานะครับเดี๋ยวให้ดูทุกราคานะเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันนี่
สองพันหนึ่งร้อย
โชว์สักหน่อยนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันล้าน
อ่า
แล้วก็อันนี้สองหมื่นแปดพันล้านนะครับแล้วก็อันนี้สองหมื่นแปดพันล้านเหมือนกันแต่ว่าลูกทีเด็ดเลยก็คือนี่ครับอ่านี่นี่นี่ลูกนี้ครับลูกนี้
อืม
นี่ติดโกติดวีฟักติดเบิร์นติดช็อปติดช็อกโกแลตติดแอมเบอร์ฮันนี่เกรซมูนวิชดิสโก้ทวิตคิวแล้วก็คาวทัชเก้าหมื่นเจ็ดพันล้าน
ครับ
อันนี้ถือว่ายังติดไม่ครบนะ
น้องสูก็ขอโทษด้วยนะครับ
เลยแล้วก็จริงๆมันต้องเป็นเอ่อ rainbow อันนี้เป็นโกถึงจะแพงคือโกกับ rainbow เนี่ยมันแบบติดพร้อมกันไม่ได้อะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าทำจริงๆพี่อาจจะใช้เป็น rainbow
นี่ผมจะเก็บมานะครับ
อ่าเนี่ย
โอเคครับผมเปลี่ยนใจแล้วไม่เก็บดีกว่า
สี่ห้า
อืม
หายไปก็เอา
โอ้
rainbow
ก็ได้เดี๋ยวผมจะ
คือยังเหลืออีกเยอะเลย
เทียบราคาเบส
ยังไม่ติด
ของมันนะ
เรดก็ยังไม่ติดโอริเนตก็ยังไม่ติดด้วยซ้ำโอ้ยังเหลือเยอะเลยอ่ะมันดาวอะไรก็ยังไม่ติดเลยนะเนี่ยโอ้ได้อีกเยอะได้อีกเยอะแค่นี้ราคาก็พุ่งไปที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้วนะครับและที่สำคัญนี่ไม่ใช่ผลใหญ่
T O
ใหญ่
D
ส่วนของเราบอกเลยว่าต้องรีบ
A G
ต้องรีบแลกแน่นอนเลยสำหรับ Bone Blossom ไหนถ้าเกิดใครได้ Bone Blossom แล้วครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ด้วยโอ้โหดีใจด้วยนะครับผลนี้ อันนี้พี่ก็น่าจะทิ้งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ถึง สี่แสนแล้วเก็บไปขายโลเล็ก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก Bone Blossom ที่เอ่อไม่ผ่านครับไม่ผ่าน มีนิดเดียว
ครับราคาเบส
ผมว่า
ของไอ้คนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ
หกสิบกิโล
แต่พอมาเทียบเออ แอนนี้
ราคาท็อปไปที่สามร้อยกว่าล้านแล้วโอ้โหถือว่า
พอมาเทียบกับอันนี้ครับ
ประมาณนี้ก่อนแล้ว
อันนี้นะ
เดี๋ยวไปแลกกันด้วย
โอ้โหสองแสน ต่างกันอย่างเยอะ อืม อืมอืมอืม มันต้องทำจุดใหญ่ได้เลยครับมีอยู่ มี มอเตอร์อยู่นะครับ อืม ดูทำนะ จะรอจนกว่าจะได้แกนมอเตอร์นะ อืม
สายฟรีทุกคนคุณกำลังหมดไฟในการปลูกผักอยู่หรือไม่
อืมคนที่เล่นศูนย์สามจุดล้านคนเขาได้อันนี้กันนะครับอืม
เป็นเสียงเดียวกันว่าบ้าไปแล้วกับการสมัครตัวใหม่เริ่มจาก
เข้าผมจะ นี้เลยนะครับ
หมื่นล้านภายใน
ก็จะเล่นอัปเดต เก้าสิบเก้าไนท์
แข่งกับใครไม่มี
อะไรพวกนี้นะ
ปลูกเอง
อืม
เองทุกต้นรวมถึงคลิปนี้เราจะต้องส่ง quest ทุก quest ให้กับเจ้าหมีผึ้งตัวนี้นะครับเพื่อจะได้ของรางวัลใหญ่ที่สุดอย่างเมล็ดพืช Honey Kraken มาให้ได้คลิปนี้จะมีชีวิตเลย
อืมอืม ไอ้ต้นนี้ลูกรักเลยครับ ลูกรักฝาเฟอร์กี้ อืม
ชั่วโมงนี้จะทำได้หรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เพชรน่าจะยอม
ก็เกมเมอร์แล้วนะ
เล่นเกม
นอกจากเกมเมอร์คุณคุณคิดว่านะ อืมมันจะอยากเป็นอะไรอีกครับ
และแน่นอนวันนี้มาอีก
เริ่มจาก หนึ่ง
มีสองตัวสำหรับคน
นักฟุตบอล
กดไลค์กับ
สอง
ก็คอมเมนต์ชื่อ ไอ ดี ของตัวเอง
นักเบสบอล
นะครับแต่ว่า
สามบอลเล่
ภารกิจนี้
คิดว่าสูงซื้อแล้ว
ใส่ความคิด
หนึ่งเลือกหนึ่งสองเลือกสองสามเลือกสามเลยนะครับ
เท่านั้นส่วนสองกิจกรรมหน้านี้ผู้โชคดีของเรา
ครับ เราสิบวินะ
แอดมินที่ส่งของเรียบร้อย
สิบล้าน
นะก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในช่องของเรานั่นเอง
สิบ
เอาล่ะครับถ้ากดไลค์กันแล้วก็เตรียมตัวไปทำภารกิจ
ครับ อย่าเล่นอยากเล่นนะครับ
เริ่มจากศูนย์
อยากเล่น
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะได้นอนไหมเนี่ย เอาละครับมาเริ่มกันที่ชั่วโมงที่หนึ่งของการทำภารกิจครั้งนี้ ในชั่วโมงนี้ขอตั้งชื่อเลยว่าชั่วโมงแห่งการสร้าง ตัวของน้องเบคอน
อืม
เริ่มแรกพี่ก็เช็คของหน่อยครับว่าตัวเองมีอะไรบ้าง
ครับ วันนี้เขาเล่นอัปเดตด้วยนะครับ
บาทอยู่แล้วแต่ว่า
อะไรต้นนี้เลยครับ
แบบนี้ได้
ตัวแค่ห้าชั่วโมงแล้ว
หรือบางครั้งอาจจะได้เป็นเมลอน
ส่วนต้น
นะครับ
มือนานนะ
สิบบาท
โตด้วยกี่ชั่วโมง
ในช่วงเริ่มต้นมันจะเหนื่อยมากๆนะครับสำหรับสายฟรี
หนึ่งวัน
แค่แครอท
โต
นี้วนไปเรื่อยๆเลย
อ๋อ
ปลูกและขาย
อันนี้ร้านค้าขายนะ
ชั่วโมงนี้ต้องอดทนแล้วครับ
มาเทกันแล้วก็
โบนัสก็ไม่มี
ขายของจะซื้อของอะไร
เป้าหมายตอนนี้ก็จะเป็นการปลูกแครอทเพื่อหาเงินไปซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็จากสตรอเบอรี่เนี่ยไปซื้อบลูเบอรี่เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้
ครับ ไอคนนี้ผลแลเลยนะ
เจ้าหมีผึ้งนะครับเราต้องทำทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่อีเวนต์โซ
อืม อืม ไอคนนี้หายาก
เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้แรงงานมากหน่อยนะกดตลอดเวลาเลยพอเริ่ม
ไอคนนี้หายาก
เริ่มเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าสตรอเบอรี่มันเก็บได้หลายรอบบางครั้งก็ไม่ได้อยู่นานแบบนี้ด้วยนะว้าว
บะ บะหนึ่ง บะหนึ่ง
เกือบถึงร้อยเลยนะครับโอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วพอผ่านไปสักพักเราก็มีเงินพอที่จะปลูกบลูเบอร์รี่ต้นแรกได้แล้วครับเราจะต้องปลูกบลูเบอร์รี่ให้ได้มากๆเพื่อรอให้เจ้าผึ้งน้อยมาผสมเกสรให้กับเราแล้วเอาไปส่ง
อืม อีกสิบสองนาทีครับ
ชั่วโมงนี้เหนื่อยสุดๆ
จะมา
แล้วก็
ดูหุ่นนี้ครับอืม
ในตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยนะครับว่าเราจะไปถึงหมื่นล้านได้ยังไงเพราะว่าหาเงินแต่ละล้านนี่มันยากเหลือเกินแต่ก็เชื่อนะครับว่าทุกคนก็เคยผ่านจุดนี้กันมาก่อนทุกคนก็เคยปลูกแครอทกันมาแล้วทั้งนั้น
กิน อืม งั้น
บลูเบอร์รี่ของเราก็เริ่ม
จัดไปตอนทำเสร็จเลยนะครับ
เรื่อยๆนะครับรวมถึงมาขายและนี่ก็คือการปลูกผักหาเงินในชั่วโมงแรกของสายฟรีอย่างเรานั่นเองเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากเหมือนกันนะ
นะ นี่สองนาทีมาแล้วนะครับ หืม อืม ต้องออกไปดูก่อนนะครับ
ในช่วงต้นชั่วโมงที่สองก็เลือกที่จะลงทุนกับการซื้อไข่สัตว์เลี้ยงมาฟักนะครับ
ว่าคนเล่นกี่ล้าน ไอ้มันไส้
จากที่เห็นไข่ common นี้ราคา ห้าหมื่น ไม่เคยรู้สึกว่าไข่แพงขนาดนี้มาก่อน สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดในไข่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าโกลเด้นแลบนะครับ
เออกูรู้แล้ว
ความสามารถของหมาตัวนี้ก็คือมันจะช่วยขุดเมล็ดพืชมาให้กับเรา
คนเล่น
มันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วไปซื้อไปซื้อไป จากนั้นก็เอาไข่ไปวางไว้ในสวนนะครับ เงินที่เหลือของเราก็ไปซื้อเมล็ดผักเหมือนเดิม ลงทุนกันต่อไป
คนสิบสิบล้านตอนนี้เหลือห้าล้าน
ในช่วงนี้ก็เริ่มเป็น supply นะครับเพราะว่าอีเวนต์ Bee Swarm ใกล้จะเข้ามาแล้ว
มันเจ็ดเก้าสิบแปด
รายได้หลักๆของเราในช่วงนี้ก็จะมาจากดอกไม้เหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ลดเก้าสิบเอ็ด
รวมถึงมะเขือเทศ
มันเริ่มน้อยกว่ากดการเล่นเนี่ย
นี่มะเขือเทศโต บลูเบอร์รี่ก็เริ่มเยอะแล้วนะ
แต่กดการเล่นก็น้อยกว่า
ก็เก็บบ่อยๆ
ของเดินน้อย
สะสมไปทีละนิดทีละนิดแล้วถ้าพี่เห็นอะไรดีขายพี่ก็จะรีบซื้อทันทีเลยนะครับ
ผม
นี่คือการฟาร์มเงินในช่วงแรกๆที่ดีที่สุดแล้ว
มันจะอัปเดตชนเผ่าครับอืม
จากนั้นไม่นานอีเวนต์ Bee Swarm
อัปเดตชนเผ่าสัตว์เลี้ยงใหม่มานะ
เลย
ก็คือไก่งวง
อีเวนต์นี้ก็คือจะมีผึ้งตัวน้อยออกมาเพื่อผสมเกสรให้กับสวนของเรา
อืม
ผลไม้ผลไหน ที่มันมีเกสรเนี่ยก็จะสามารถเอาไปแลกน้ำผึ้ง
ผมครับเอเลี่ยนเลเวลสามนะครับ
ได้เยอะตามนะครับสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรา
อืม คิดว่าอยากให้ผมเล่นอะไรนะครับ
อีเวนต์แจ้งเกิด
ค้าจน
ของเรา
ค้าจนก็ดีนะ
ต้องทำเลยล่ะสายฟรีปัญหาของเราก็คือสวน
อืม ค้าจักกับดักก็ดีนะครับ
พวกผลไม้น้ำหนัก
แต่ผมชอบเอเลี่ยนสุดละ
บลูเบอรี่มันไม่สามารถแลกน้ำผึ้งได้
ก็ต่อไป
น้ำหนักมันน้อยเกินไป
ก็ต่อไปที่หนุ่ม
เทศลูกใหญ่ๆยังไม่พอ
ก็ต่อไปที่ผมเรียนก็คือ
มีน้ำหนักสิบกิโลขึ้นไปถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยอาจจะต้องใช้
นักเลงครับ
ซึ่งมันเสียเวลา
แต่จากนักเลงก็ assassin นะครับ
ไม้ที่น้ำหนักเกินสิบกิโลเลยนะในช่วงแรก
ผม นักเลงนี่ผมจะซื้อตาม
แต่แล้วตอนนี้ที่เราฟักไว้ก็ได้เวลาได้นะครับมอนใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นฟักออกมา
ให้ผมเลยครับ โอเคครับ ตัดไปตอนมันมาเลยนะครับ
ครับเป็นเนี่ยเราไม่คุ้มเลยครับเป็นการตัดสินใจที่พลาดมากๆโอ้โหท้อเลยแต่หลังจากนั้นก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อไข่มาเพิ่มสองใบ
สักฟรีนะครับผม อืม เสียงก็จะอ่อนหน่อยนะครับ กำลังง่วงนะ ง่วง
และดันฟักออกมาได้เป็นน้องกระต่ายสองตัวโอ้โหเสียใจ
อืม เสียงก็จะเบาหน่อยนะครับ
อยากได้น้องหมาโกลเด้นแลบมากกว่าความสามารถของกระต่ายก็คือมันกินได้แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้ของ
อืม ก็พยายามเต็มที่เลยนะ เสียงดังก็
รวมถึงขายไปในตัวเลยซึ่งเป็นความสามารถที่
ก็ ก็ไม่ได้นะครับ
จากที่ลองใช้มาก็รู้สึกว่ามันคล่องเก๊ะนะครับรวมถึงสวนของเราเนี่ยไม่ได้เน้นปลูกผลแล้วสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่เนี่ยพี่ก็เริ่มถอนทิ้งไปบ้างแล้วนะครับเพราะเวลามันติด
แต่ไม่เดี๋ยวโดนแม่รบกวนนะ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า
pollinate เนี่ยมันจะได้ไปติดที่ผลใหญ่ๆแต่จากนั้นไม่นานนะครับก็มีเมล็ดแก้วมังกรขายอยู่ในร้านค้าในราคา
สี่ สามสองหนึ่ง
ห้าหมื่น ซึ่งในตอนนั้นเงินพี่ไม่พอเลยนะครับพี่อยากได้เมล็ดแก้วมังกรอันนี้มากๆเพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยน้ำหนักของมันต่อผลนะสูงมากนะครับถ้าติด
เข้าด้วย
pollinate คือแลกน้ำผึ้งได้เยอะแน่นอนแต่เงินมีแค่สองหมื่นห้าทำอะไรไม่ได้ครับอีกแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจขายกระต่ายแต่ขายกระต่ายเงินไม่พอเลยต้องขายหมาไปด้วย โอ้โหดูดิชีวิตรันทดจัดตัดสินใจพลาดแค่ครั้งเดียวนะครับทำให้การเงินของเราเนี่ยมีปัญหาเลยนะแต่หลังจากขายหมาไปเราก็ได้แก้วมังกรมาปลูกแล้วครับยังดีที่ทันเวลา
โอเคครับ
จากนั้นสวนของเราก็เริ่มมีผลผลิตหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศข้าวโพดแอปเปิลเวลามีเมล็ดอะไรมาขายก็จะซื้อมาเก็บไว้หมดเลยบางทีก็มีต้นไผ่มาขายด้วยนะที่ก็ซื้อมาปลูกปลูกไว้นะครับเผื่อมันจะติด
โอ้โชคดีมาก
pollinate และในท้ายชั่วโมงที่สองก็มีอีเวนต์
อืม อืม
Bee Swarm กลับมาอีกครั้งนะครับรอบนี้ได้ผล pollinate มาเยอะเลย โดยเฉพาะแอปเปิลกับข้าวโพดนี่คือแลกน้ำผึ้งได้ค่อนข้างดีเลยนะถึงแม้จะไม่ถึงสิบโลแต่ประมาณ สองสาม ผลก็แลกได้แล้วนะครับเยี่ยมเลยและที่สำคัญตอนนี้เราได้บลูเบอร์รี่ในน้ำหนักที่ต้องการแล้วด้วยนะครับติด pollinate เรียบร้อยสามารถเอาไปส่ง quest เจ้าหมีได้สักทีนี่ก็เป็น quest แรกเลยนะครับผมเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก
ครับ
ทำให้ในช่วงท้ายชั่วโมงที่สองนี้ที่มีกาชาเปิดแล้วนะครับ
เนี่ย
เอาตีนมาใส่ถุงเท้า
และโชคดีมากๆเราจะเปิดได้ต้นไม้ที่อยากได้ที่สุด
โอเคนะ
เจ้าต้นรีแลกนะครับอ่า
อัปเดตนี้นะครับ
นี่คือความหวังใหม่ของสวนสายฟรีอย่างเรา
นะจะไม่ค่อยได้เจอกันนานนะหน่อย ไงผู้สร้างแมป
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะต้นรีแลกเนี่ยถ้าถามว่าดียังไงเราไปดูกันในชั่วโมงที่สามเลยแล้วกันนะครับและหลังจากนี้เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย หลังจากนั้นการฟาร์มเงินในชั่วโมงที่สามก็เริ่มต้นขึ้น
ขอบคุณครับ แม่จะไปนอนยังครับ
เราในชั่วโมงนี้ก็คือปลูกทุกอย่างที่ซื้อได้นะครับ
อีกข้างหนึ่ง
เรื่องเงินของเราตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยหลังจากได้ต้นรีแลกมาการเงินของเราก็โปรสุดๆ
นี่นะครับ
เพราะว่าต้นรีแลกนะครับเป็นดอกไม้ที่โตเร็ว แล้วก็หนึ่งต้นเนี่ยสามารถงอกออกมาเป็นแบบดอกใหม่ๆได้หลายดอกนะและราคาของมันนั้นก็ดีมากๆเลยดอกหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นถึงแสนเลยนะครับอยู่ที่ว่าดวงของเราแค่ไหน
ครับนี่ทีหนึ่งนะ ปาไปทีหนึ่ง โอเคโอเคอะไรหรอเจนเด้ เดี๋ยวเจเจนเดียว อุตสาหเก้าเก้าคืน
และนี่คือพืชที่จะมาเปลี่ยนเกมให้กับเราในชั่วโมงนี้
ครับ นะครับ มาสร้างเก้าเก้าคืน ฮะ โอเคนะครับ ทุกคน สำรวจกันทีเดียวเลย นะครับโอ้ โชคดีจัดเลย I'm inside. Oh my god. อืม ว่าไงเพื่อนแอดมิน นี่คือกล่องสำหรับ ลีเจนอันดันลี่ อืม อืม คนของผม เลย อืม อืม มันพาเคียว อืม อืม แค่นี้อันตรายนะอืม อืม อืม โอ้โห แอดมินอะไร โอ้ โอเคครับไม่ได้รับเด็กครั้งนี้ ก็ถือว่าสนุกนะครับ แค่นี้โอเค เก็บหมดเลย โอเค ครับ เดี๋ยวนี้จบลงก็จะไปครับ อืม เพราะฉะนั้น จะถือว่าอาจนานเกินไปนะครับ อืม อืม ครับถึงแล้ว แล้วตายเลย เยอะมากผม กล้องทองตลอด มีกล้องแดง โอเคนะครับผม นี่อัปเดตอยู่ครับ อืม ขอบคุณครับ อืมตัวนี้ก็จะอ่านยาวๆนะ อืม อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรกินเดียว โอ้ยผมเป็นอะไรกับกินเดียวนี้ อืม อืม กองดำกองดำกองดำลูกซอง ลูกซอง เป็นลูกซองเป็นลูกซองเป็นลูกซอง ใช้ของของเดียวด้วย กูก็เปิดไม่ได้ด้วย อืม จีจีสาวนี้ อืมจะเลี้ยงปืนก่อนครับ อืม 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 เออ มันไม่เจอซาตรงหูก่อน ฮะ อะไรทำอยู่ที่ที่บ้าน นั่นมันเฉย อืม อืม อ่า มาเอาเว้ย อืม เจ็บด้วย โอ้ไวเกิน อันเจนก็ไม่มีโอ้ทุน มายกยองก็เจอหน้าพอดีเลย โอเคครับ ขอปิดให้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมขึ้นมานะครับ บ๊ายบาย